สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาท่านไปอยู่คาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลาการก่อนเจริญพระกรรมาฐานก็ขอนำเอาเรื่องอุปรกรรมของพระมหาสาวกอย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้ตามพระบาลีจะให้เรื่องว่า เรื่องสัญชัยปริภาชกแต่ความจริงใน,นเรื่องสัญชัยปริภาชกนี่มีอยู่นิดเดียวผมเลยเปลี่ยนชื่อเรื่องใหม่ว่าบุพก,กรรมของพระมหาสาวกเพราะว่ามีพระมหาสาวกแนละอากาสาวกมากที่มีในเรื่องนี้เป็นบุพก,กรรมของท่านวันก่อนได้ปรารบถึงท่านโกริตะกักอุปติสะ มีขบวนแห่ต่างๆมีบริวารคนละห้ามีเสลียงห้ารหรือว่ามีรถเทียมมาสินทบมาชาในห้าร้เป็นต้นก็พากันไปดูมหรสพที่เขามีประจำปีด้วยวหมู่ญาติได้พากันยกเตียงซ้อนเตียง หมายความว่าเตียงที่ชาวบ้านเขานั่งกันมันปกติแต่ว่าเตียงของท่านนันหลายพวกนี้ทั้งสององ์นี้ก็ยกให้สูงกว่าคนธรรมดาเป็นเตียงซ้อนเตียงจะได้มีเกียรติสูงเพราะบรรลุของคนมีเกียรติเพื่อท่านบรมาณทั้งสองท่านกล่าวว่าในที่เดียวกันนั่นเองท่านนันสองก็นั่งร่วมกัน อุม,มาณสองก็นั่งดูมรรสพบร่วมกันเวลาที่ควรจะหัวเราะครื่นเคงรงก็หัวเราะที่เวลาที่ควรจะสังเวชสลดจใจในขณะที่มรรสพบแสดงก็สังเวชสลดจใจเวลาที่ชอบใจขึ้นมามากๆก็ตกรางวัลในฐานะที่ควรให้รางวัลเป็นนั้นว่าวันหนึ่ง เมื่อท่านกุม,มารทั้งสองไปดูมรศพในทานองเดียวกันนี้นวันนั้นเวลาที่น่าจะหัวเราะบรรดานักนแสดงแดงให้ขบข,ขันเนื้อควรจะสงเวทในขณะที่แสดงความเศร้าสลดเสียใจในเวลาที่ควรจะให้รางวัลท่านทั้งสองอดหมด วันนั้นแดงสองเงียบไม่หัวเราะไม่สลดใจไม่ให้รางวัลไม่ทำอะไรทั้งหมดเพราะว่ามีอารมณ์คิดขึ้นมาอย่างนี้ว่าการที่จะมานั่งดูมรรสพอยู่อย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรการที่ดูแบบนี้ชนทั้งหมด ที่ดูโมโหรสพก็ดีนักสแสดงก็ดีเราเองก็ดีมันไม่ทันจะเกินร้อยปีหรือไม่ถึงร้อยปีก็จะทิ้งกับความตายหมดไม่มีอะไรที่จะมาหักข้ามความตายได้ถ้าอย่างนั้นเราทั้งสองควรแสวงหาทำให้เครื่องพ้นจากความตาย จัดว่าเป็นธรรมอย่างเอกท่านบอกตตามพระบาลีท่านกล่าวว่าท่านถือเอาอารมณ์ที่นั่งอยู่แล้วนั่นแหละโดยลําดับโกริตะโกริตะนี่คือพระโมคคัลลาได้พูดกับท่านอุปาติสสะนี่หมายถึงภาษารี่บทว่าสหายที่รักนี่วันนี้เป็นยังไงไป ท่านจึงได้ไม่รา่าเริงเหมือนมนอื่นๆท่านไม่มีใจเบิกบานเสียเลยท่านนึกอะไรหรือเท่าปฏิสาก็กล่าวว่าก็คนดีตะเพื่อนรักเรานั่งคิดถึงเหตุนี้ว่าการดูคนเหล่านี้นแสดงมโหสพคนดีดูคนนั่งดูมโหสพคนดี มันไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลยไม่ได้มีประโยชน์การดูอย่างนี้หาประโยชน์ไม่ได้เราควรจะหาทางดูกันใหม่ดีกว่า่น,นคือคูดูว่าทำใดที่เป็นปัจจัยให้คนไม่ตายในโลกนี้มันมีไหมหรือว่าท่านเห็นเป็นยังไง ตัวท่านเองก็เหมือนกันจึงไม่เบิกบานไม่ผ่องใสนี่เรามีความรู้สึกอย่างนี้ท่านโกริตาก็บอกว่าฉันก็เหมือนกันเนี่ยวันนี้ไม่รู้มันไปยังไงนั่งมองนักเต้น,สนแสดงนักกรรมทั้งหมดมันไม่สนุกเส้นเลยัมนึกว่าแกเต้นไปเต้นมาไอ้คนเต้นแบบนี้ต่างคนต่างก็ตายไปตามๆกันเยอะ แล้วคนดูมรรสศพอย่างพวกเราต่างคนก็ต่างต,า,งตายไปมันฉันมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าไม่ช้าเราก็ตายจะมานั่งดูก็เพื่ออะไรท่านกล่าวว่าลำดับนั้นเท่าปติสสะทราบความคิดที่เป็นโกริตะซึ่งมีความคิดเช่นเดียวกับท่านที่นี่กล่าวว่าสหายเอย๋ย เราทั้งสองคิดเหมือนกันว่าเราควรสแสวงหาโมกธรรมคพื่อทำเป็นเครื่องพ้นจากความตายธรรมดาผู้สแสวงหาจะต้องได้บรรพชาชนิดใดชนิดหนึ่งจริงจะควรเราจะเดินไปหาแบบชาวบ,บ้านชาวบ,บ้านนี่มันไม่เหมาะฉะนั้นเราทั้งสองควรจะบรรพชาในสำนักของท่านผู้ใดผู้หนึ่ง มาตอนนี้ก็อยากจะมานั่งมาคุยแยกทางกันสักนิดหนึ่ง <c oughs> ว่าการฟังพระสูตรเราก็อย่าฟังแต่เรื่องมานั่งคิดถึงความดำริของท่านทั้งสองเพื่อนโกดีตะกะบวติสะหรือที่เรียกกันว่าพระโมคคัลลาหรือภาษารนบุตรท่านคิดว่าคนในโลกทั้งหมด ที่มันดูมรศพก็ดีตัวท่านเองก็ดีนักสนแสดงก็ดีไม่ไม่มีใครเหลือไม่เกินร้อยปีก็ตายหมดถึงไม่ถึงร้อยปีอารมณ์อย่างนี้ขอท่านผู้รับฟังทั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตัดเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่เป็นอารมณ์ของบุคคลผู้ไม่ประมาทและนอกจากนั้นท่านทั้งสองนี้ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นอย่างเดียวปรับมีความรู้สึกว่าเมื่อคนเราเกิดมาแล้วทำที่ทำบุคคลให้ตายมีอยู่ก็ต้องมีทำที่ทำบุคคลให้ไม่ตายมันก็ต้องมีเหมือนกัน เรื่ขอนั้อสองอย่างนี้เป็นของคู่กันเหมือนกับพระอาทิตย์กับพระจันทร์ด้วยความมืดกับความสว่างนี่เมื่อท่านนั้หลายฟังแล้วก็พระกบุณาจำเอาไปคิดไปด้วยช่วยกันคิดช่วยกันนึกว่าคตินี้ทั้งสองท่านยังไม่พบองค์สมเด็จพระชินสี ยังไม่ได้ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็คิดแล้วแล้วก็ในระยะนั้นท่านก็ยังเป็นคนหนุ่มไม่ใช่คนแก่นางคิดในคำหนึง่งถ้าพวกเราทั้งหมดช่วยกันคิดช่วยกันคำหนึ่งอย่างนี้ที่ว่าต่างคนต่างไม่ช้าก็ตาย ในความตายนี่ถ้าเรายังจะคบกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมหรือว่าเราจะคบโลกธรรมทั้งแปดประการเอา4ก็แล้วกันคือหนึ่งอยากจะมีลาบ 2. อยากจะมียศ 3. อยากจะให้ชาวบ้าบนเขาสรรเสริญ 4. อยากจะมีสุขในกามารมณ์ ก็าชื่อว่าเราไปคุโง่เกินไปเพราะสิ่งทั่งหลตอนนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ในเมื่อลาบมันเคยเกิดขึ้นกับเรามันเกิดแล้วมันก็เสื่อมสลายตัวได้ถ้าเราคิดว่าลาบคนลาบคงจะมีกับเราเมื่อทราบลาบมันไม่เกิดขึ้นความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็จะปรากฏและยังว่านั่งติดลาบติดยอดก็ไม่มีเกิดประโยชน์ เป็นอันว่าเวลานี้ว่าเรามีข่าวพิเศษเขาบอกว่าเขาเลือกันเขาหาว่าผมเป็นพระรหันกันมั้งก็บอกว่าพระรหันอะไรยังห่วงทรัพย์สินอยู่อีกพระรหันอะไรครัวตายเอเด้วยความจริงผมไม่เคยยกป้ายว่าผมเป็นพระรหันรอกนะ โดยความจริงเรื่องทรัพย์สินที่พวกท่านทั้งหลายสแสดงความดีมีความกตออัญญูตะเวีีใ่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าทรัพย์สินทั้งหลายที่เขามาถวายนี่เขาไม่ได้ให้เราถ้าเราไม่ประกาศตัวเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านรี่มวนลูกดีกว่า ถ้าเราไม่คิดว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีใครที่เขาจะเอาทรัพย์สินทั้งหลายทั้งเหล่านี้มาให้เราเราจะไม่มีประโยชน์จากทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เลยไม่มีใครเขาให้แน่เพียงแค่เราบวชเข้ามาแล้วไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็ไม่มีใครเขาให้เวลานี้ท่านนั้นหลายพากันมีความห่วงใยทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา ยอมพรีความสุขแทนที่จะน,นอนสบายๆจะเอาเปรียบพระพุทธศาสนาโดยการไม่สนใจว่าทรัพย์สินของพระพุทธเจ้าจะเป็นยังไงเขาช่างขอให้ฉันมีความสุขกแล้วกันท่านไม่ได้ทำอย่างนั้นกันพระจำนวนยี่สิเจ็ดองค์ ที่ขอรับภาษาดูแลทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาทั้งกลางวันและกลางคืนนี่ที่มีแรงและนอกจากนั้นที่ท่านมีความหวังดีก็อยู่ในสถานที่เคยดูแลจุดต่างๆเกรงว่าทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาจะสลายไปเพราะว่านี่มันเป็นความดีของท่าน ราะท่านเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นชาวบ้านเขาจะลือกันว่าอย่างไงนั่นมันเรื่องของเขาแต่ผมทราบดีว่าจิตใจของบรรดาท่านนั้นหลายไม่มีอะไรมีอย่างเดียวคือมอบกายถวายชีวิตแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลานี้ดีข่าวอยู่เสมอเพราะพระที่นั่นตายบ้างพระที่นี่ถูกประทุษร้ายบ้างด้วยคนร้ายประทุษร้ายแต่ว่าท่านั้หลายทั้งหมดมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตมีความกตัญญูรู้คุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพรีความสุขหรืออาจจะถึงกับพรีชีวิตก็ได้แต่เหตุรารจะพึงเกิดแก่ทรัพย์ถึงกับศาสนา อย่างนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ผมว่าดีได้ว,ว่าคนดีนี่คนเลวเขาเกลียดนะดีไม่ดีเขาลือวอาพวกท่านเนี่ยถือปืนผาหน้าไม้แต่ผมเห็นแต่ท่านเดินเมื่อมาแล้วก็เดินไปไม่เห็นใครถืออะไรนี่มันเป็นข่าวเล่าลือประเพนี้นินทาประสองสาจำให้ดีว่าเป็นโลก,กธรรมดา คนดีเกิดมาในโลกนี้ต้องมีการถูกนินทาดสัรเสริญเรื่องสมรายการนี้เป็นกฎธรรมดาเราดีหรือเราชั่วอยู่ที่การประพติธปฏิบัติของเราใครเขาว่าเราดีถ้าเราเลวเราไม่ก็ไม่ดีถ้าว่าเราดีถ้าว่าเราดีแล้วใครจะว่าเราเลวเราก็เลวไม่ได้ ถ้าเราเลวเขาชมมาดีเราก็ไม่ดีความดีและความชั่วมันอยู่ที่ตัวพระพุทธปฏิบัติใน,นกระองค์สมเด็จพระทรงสวัตดิโสภาคตัดเป็นพรมวาลีว่านิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเน้นกล่าวว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่ท่านผู้ทำแล้วและตอบสนองคุณท่านด้วยความดี อันนี้องค์สมเด็จพระจินทร์สีทรงยกย่องว่าท่านบุคคลนั้นเป็นคนดีฉะนั้นเวลานี้ท่านห่วงใยทรัพย์สินของศาสนาเป็นของดีแต่ว่าท่านไม่ได้ห่วงร่างกายของท่านท่านไม่ได้ห่วงชีวิตของท่านร่างกายของท่านอาจจะถูกทำร,รรายเมื่อไรก็ได้ชีวิตของท่านอาจจะถูกคนร้ายปทตรุษร้ายเมื่อไรก็ได้ นั้นแต่ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ท่านพยายามระมัดระวังก็เป็นทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาเหมือนกับข้าราชการรักษาของหลวงนี่ถ้าใครเขยจาว่าไม่ดีก็ช่างเขาบางทีเขานั่นแหละจะลืมความดีไปซะแล้วเห็นว่าการรักษาทรัพย์สินขององค์สมเด็จพระบาณีิแก้วเป็นการรักษาศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของเหลว เป็นเรื่องของเขาแล้วเขามากล่าวหาว่าผมเป็นพระอรหันต์ทำไมยังได้ห่วงชีวิตกลัวตายห่วงทรัพย์สินนี่ผมก็ไม่เคยประกาศตนว่าผมเป็นพระอรหันต์แต่เรื่องทรัพย์สินส่วนตัวถ้าผมห่วงสักอย่างเดียววัดจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาไม่ได้พวกท่านจะมีความสุขกันไม่ได้เลยถ้าอยู่ในวัดนี้ เพราะใครเข้าเงินมาให้ผมตามาามัธยาศใสผมกเก็บไว้ฝาาธนาคารให้เขาคู่เสียได้ที่เราที่ก็ทําอย่างนี้เงินตามอัธยาศใสของผมมันจริงๆแล้วมันนับล้านในเวลานี้อย่าไปล้วงกระเป๋าผมเลยผมก็สร้างหนี้มันต่อไปให้วัดมันจเจริญรุ่งเรืองให้ได้ ให้พุทธบรรดาท่านอันหลายที่มาประพฤติปฏิบัติตามบัะธรริมวินัยมีความสุขตามสมควรที่เรายังไม่อดกันตายเวลานี้มีไฟฟ้าสว่างมีสถานที่ดีนี่ก็เงินที่เขาถวายมาตามอธัธยาศัยส่วนใหญ่ผมก็จ่ายลงไปในนี้นล่ส่วนหนึ่งก็จ่ายไปในส่วนสาธารณประโยชน์ เวลานี้เงินส่วนตัวก็ไม่มีเขาบอกผมห่วงทรัพย์ของผมนี่ผมก็แปลกใจแต่เพราะว่าไม่หนักใจนะครับอย่าคิดว่าผมไปโกรธเขาผมไม่โกรธผมได้ถือบอกว่าเคยกล่าวว่านาทิโลกเกานินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแต่ผมสงสัยคนพูด สงสารในตรงไหนตรงสรารนี่เขาต้องมีความลำบากใจไปนั่งคิดเรื่องทั้งหลายเหล่านี้แต่ความจริงถ้าเขาจะดีสักนิดถ้าเขาถามความจริงแล้วเขาจะหนักใจตามผมถ้าก็จะรู้อยู่ว่าไอ้เงินที่ผมได้มาเนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็นส่วนตัวกีสตาง เดือนหนึ่งส่วนตัวจริงๆมันถึง150บาสิบบก็บนตัวแล้วผงกะว่าไม่เกินแตือนบางทีมันไม่ถึงแต่ส่วนใหญ่ไปไหนก็ดูที่เวลาก่อสร้างอะไรผมได้เงินมาจากไหนอะไรก็ช่างพอหรือไม่พอก็ไม่สำคัญเงินส่วนตัวให้มาเท่าไรผมก็ใช้หมดเท่านั้น คอยงานก่อสร้างหรือว่างานจ่ายค่าพระตาหายค่ากระแสไฟฟ้าการบารุมความสุขของบุคคลผู้มาปฏิบัติสมถะวิปัสนาและบรรดาพิสุทธิ์สมทั้งหลายมีความสุขเท่านั้นนี่แต่ว่าผมเป็นคนห่วงทรัพย์สินจริงๆแล้วก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันยังปรากฏขึ้นมาไม่ถึง50%มันจะถึงหรือไม่ถึงไม่รู้ เป็นอันว่าเรื่องนี้ท่านฟังข่าวแล้วก็จะไปโกรธเขานะถือว่าเขาเป็นครูสำหรับเราจะได้รู้ว่าโลกนี้การเกิดมาเป็นคนนี้มันไม่ควรจะเกิดเราจะสร้างความดีสักเพียงใดเขาตามทีคนชั่วอยองมอมเห็นตอนนี้ถ้าหาว่าเราเกิดมาอีกกี่ชาติเขาตามมันก็จะถูกอารมณ์อย่างนี้ หากว่าเราเอนเราวางไม่ได้ใจเราเยาเกิดไม่สบายฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลายและอุบาสุอมบาสิกาที่มีความห่วงใยทรัพย์สินของพุทธศาสนาจงเบาใจเมื่อข่าวที่เรื่องลือออกไปนั้นมันเป็นเรื่องของข่าวเป็นของธรรมดาค่าวาข่าวนี่มันก็เป็นของไม่แน่ไม่นอน ถ้าจะไปถามใครเขาจริงๆให้บอกเขาว่าแล้วเขาพูกว่านั่นแหละถ้าหากว่าบางเอิญเขาจะมาอยู่กับเราบ้างเขาจะมาร่วมกับเราเขาจะไม่ยอมพลีความสุขของเขาอย่างกับพวกที่ท่านทำเนี่ยเขาจะไม่ยอมเสี่ยงชีวิตเลือดเนื้อร่างกายของเขาอย่างกับที่พวกท่านทำราออะไรเพราอว่าเขาก็จะมานั่งเอาเปรียบเอาความสุขกับพวกเรา แล้วก็มานั่งจ้องดูว่าพระพวกนี้ทำอะไรกันทำดีหรือไม่ดีไม่ได้ถามแล่วก็วิพาววิจารณ์ไปตามอธิยาศัยนี่มันเป็นธรรมดาของโลกขอท่านหลายอยันหนักใจอย่าวันไหวในท่องจำประเภทนี้คนดีเขามีความสุขเองถ้าเขามีความชั่วถ้าเขามีจิตของเขาชั่วเขาก็มีความทุกข์ นี่เราจะเห็นได้แล้วว่าเขาชั่วเขาไม่ได้ดีแต่คนดีเขาก็ถามก่อนแม้แต่อ,องค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสนดาก็ถูกคนดา่าคนว่าแบบนี้นี่เรากําลังคุยกันในเรื่องเรงการปฏิบัติเป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าถูกดา่า อันนี้ในเมื่อพระพุทธเจ้ายังถูกด่าได้ก็เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าถ้าไม่ถูกด่าก็ไม่ก็จะชื่อว่าไม่ใช่ลูกแท้ขอบรรดาท่านหลายทําไปในเมื่อท่านทำดีอย่าไปสนใจก็ถ่อยคำที่เสียดสีนินทาว่าร้ายมันไม่เกิดประโยชน์ ตาจิตไปจับเข้าอารมณ์ใจจะเกิดโทษมีความเศร้าหมองการอุปสมบทปัญญาในพระพุทธศาสนาจะไม่มีผลอย่าไปยุ่งกับบคุคคลที่มีอารมณ์เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของอาบายภูมินี่เตือนกันไว้นะเพราะข่าวมีมาเมื่อข่าวมีมาผมก็เกรงว่าท่านหลายจะสะดุดใจสะดุ้งใจจะเสียกำลังใจเพราะท่านกำลังทำความดี ฉะนั้นขอถือว่าถ้าท่านทําความดีแล้วจงรักษาความดีของท่านไวไ้หมนเกลือรักษาความเข็มยังอย่างอีกเราจะต้องถูกนินทาต่อไปเพราะงานใหญ่ที่เราจะทําคือก็คือการสงเคราะห์คนผู้ยากจนเข็นใจถ้าหากว่ามีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททันหลายให้ทรัพย์สินมามากไม่ช้าหรอก เขาก็จะบอกว่านี่แบ่งทรัพย์สินเอาไปแบ่งกันกินไปซื้อไร่เสื้อนาให้เขากู้คนอีกที่ท่านอย่างายเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะว่าข่าวอย่างนี้ไม่ช้ามันก็จะมาใหม่ถ้าถ้ามันมาเมื่อไรก็ยิ้มได้บอกว่าฉันรู้แล้วจะ้ะว่านายหรือเธอจะว่าฉันอย่างนั้นทั้งนี้พ่อไหร่เพราะว่าเธอหรือานายผู้นั้น ไม่ได้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสูนทันบรมศาสดาเป็นผู้เมาบนในลาบยศสันสสุขจัดว่าเป็นโลกธรรมช่างเขาอย่ากโกรธเขานะอย่ากโกรธเขาอย่าไปอย่าไปต่อว่าต่อข้านกับเขาอย่าสะเทือนใจทําใจเขาเราให้สบายมาฟังเรื่องราวของท่านอากาสาวกทั้งสองต่อไปว่าโดยสมัยนั้นท่านสันชัยปฏิภาชก องค์คนนี้ก็คนหนึ่งที่เป็นคนสําคัญที่ด่าองค์สมเด็จพระพการวันบรมศาสสันดาห์อย่างหนักแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธต่อไปอยฟังข้างหน้าพระพุทธเจ้าถูกด่ายิ่งกว่าเราท่านยังไม่สะเทือนเราเป็นลูกขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราถูกด่าบ้างจะหนักใจอะไรเป็นนั้นว่าดันสัญชัยบริพาชกอาศัยอยู่ในกรงราชครือ กับบรรดาบริพาชกบริษัทหมู่ใหญ่มากเป็นาจารย์ใหญ่พระสารีบุตรและพระมมกคลาเดงสองท่านนั้นตกลงกันว่าเราจะบวชในสำนักของท่านสันชัยผู้นั้นต่างคนต่างก็ส่งมานบห้าร้อยคนไปด้วยคำว่าท่านนั้นหลายจงเอาเสลียงและรถไปเถิดกลับไป พร้อมด้วยมานอบอีกห้าร้อยคนบวชแล้วในสำนักของสันชัยตอนนี้ท่านฟังเข้าใจไหมเป็นอนาต่างคนต่างก็ส่งมานบห้าร้อยคนหมายความมีมีบริวารกันคนละห้าร้อยแต่ส่งไปคนละสองร้อยห้าสิบให้กลับบ้านเอารถสลิงกลับบริวารอีกคนละสองร้อยห้าสิบเอาไปด้วยไปบวชในสำนักของท่านสันชัยปรีพาชก จำเดิมแต่ท่านนังสองบทแล้วท่านสันชัยก็ได้ถึงเรื่ความเลิอดไปด้ลาบมีลาบมากมียศใหญ่เพราะทั้งสองท่านนี่เป็นลูกพ่อเมืองเล็กๆผมไม่กล่าวว่าเป็นพ่อเมืองใหญ่ๆคือเป็นพูดพูดพ่อเมืองเล็กๆคนมีบริวารคนละห้าร้อยนี่มันไม่ใช่คำนั้นแล้วและก็ไม่ใช่บริบานต้องเป็นลูกเจ้าเมือง ในเมื่อลูกเจ้าเมืองดาวสองมาอยู่พวกบรรดาญาติโยมพักพวกกุมมากันใหญ่ท่านสันชัยก็มีลาบมากมียศใหญ่มีการยกย่องสรรเสริญนี่แหละท่านสันชัยที่ด่าพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านดาวสองไปหาพระพุทธเจ้าลาบมันหมดไปยศมันหมดไปการยกย่องสรรเสริญไม่มีท่านยิงโกรธ หาเรื่องให้เราทําให้พระพุทธเจ้าเสื่อมเสียแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เสียในที่สุดท่านสันชัยก็ท่านก็เป็นผู้เสียเองเหมือนกับคนที่เขาเอาเรื่องของพวกเราไปโจยกันเหมือนกันเขาวพวกนั้นควร่าเสียลาบเสกการะเสียอะไรสักอย่างหนึง่งเพราะสํานักของเรานี่ถูกจุดต่างๆเข้าเพ่งเล็งลาวโทษโจยเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอยู่เสมอ เปน็นนำกล่าวเรื่องต่อไปว่าท่านทั้งสองเรียนลัทธิขอนสนชัยได้สองสาวันเท่านั้นก็จบสองสาวันท่านก็เรียนจบแล้วก็ทําได้ถามอาจารย์ว่าลัทธิต้องท่านที่มีความรู้ในมีเท่านี้หรือครับความรู้ที่ยิ่งกว่านี้มีไหมท่านสัญชัยก็ตอบว่าความรู้มีเพียงเท่านี้ ท่้งสองเธอนี่เธอทั้งสองเรียนจบหมดแล้วท่านทั้งสองจะในคิดในใจว่าเมื่อความรู้เพียงเท่านี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของท่านพ้นนี้ไม่มีประโยชน์เราทั้งสองจะออกสแสวงหาโมกขธรรมต่อไปเป็นอันว่ามกขธรรมวันนี้ยังไม่หากันเพราะผมเลี้ยวเข้าข้างทางเสียเมื่อเอินเวลาก็หมด ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้เป็นอนุวาขอท่านทั้งหลายที่รับฟังจงตั้งใจสันดับแล้วก็นำไปคิดไปประพฤติปฏิบัติว่าทำใดที่องค์สมเด็จประสงค์สวาคืออากาสาวกทางสองดำริมาแล้วคิดมาแล้วเป็นธรรมที่ถูกต้องท่านคิดตามนั้นจะมีผลคือไม่ลืมความตาย ถ้าคิดไวเสมอว่าทำที่ทำให้บุคคลทำคว้าเกิดแล้วก็ตายได้มีชั้นใด <c oughs> ทำที่ทำให้บุคคลไม่ตายก็ต้องมีฉันนั้นสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดพิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ทุกท่านผู้สดับสวัสดี